สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูในสัปดาห์นี้ในหน่วยเรื่องต้นไม้กันนะคะ เด็กๆรู้จักต้นไม้กันไหมคะ เด็กๆลองมองออกไปนอกบ้านนะคะ เด็กๆเห็นต้นไม้กันไหมคะ ใช่แล้วต้นไม้มีสีเขียวๆนั่นเอง เขาเรียกว่าใบ ต้นไม้มีหลายประเภท มีหลายชนิด และมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ละประเภทมีใบลำต้นและชื่อที่แตกต่างกันไปด้วย แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า ต้นไม้มีส่วนประกอบใดบ้าง วันนี้เรามาเรียนรู้ส่วนประกอบของต้นไม้กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ส่วนประกอบของต้นไม้ประกอบด้วย 1. ใบ ใบเป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโตยื่นออกมาทางข้างๆของลำต้น ลักษณะของใบจะมีลักษณะแบน มีสีเขียว ใบมีหน้าที่สร้างอาหาร คายน้ำ และหายใจนะคะ 2. ลำต้น ลำต้นเป็นส่วนของพืชที่อยู่ต่อจากรากขึ้นมา ซึ่งพืชส่วนมากจะมีส่วนของลำต้นอยู่บนดิน และพืชบางชนิดมีลำต้นอยู่ใต้ดินนะคะ ลำต้นประกอบด้วย ข้อ ปล้อง และตา ลำต้นมีหน้าที่ชูก้านใบและดอกให้ได้รับแสงแดด เป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ 3. ดอก ดอกเป็นส่วนของพืชที่ทำหน้าที่สืบพันธุ์ ดอกโดยทั่วไปประกอบด้วยส่วนต่างๆ คือ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย ก้านดอกและฐานดอกค่ะ 4. ผล ผลเป็นส่วนพัฒนามาจากดอก เป็นการเจริญเติบโตมาจากรังไข่ ซึ่งเจริญมาเป็นผล ผลทำหน้าที่ขยายพันธุ์พืช และสามารถรับประทานได้ด้วยค่ะ 5. ราก รากเป็นส่วนของพืชที่งอกออกมาจากเมล็ดก่อนส่วนอื่นๆ เจริญลงสู่ใต้ดิน รากมีหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งบนดิน ดูดน้ำและแร่ธาตุที่สะสมในดิน และลำเลียงขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืช นอกจากนี้ รากของพืชบางชนิดทำหน้าที่สะสมอาหารด้วยนะคะ รากของพืชมีสองจำพวกค่ะ คือ 1. รากแก้ว และ 2 รากฝอยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้ทราบและเรียนรู้ส่วนประกอบของต้นไม้กันไปแล้ว ต้นไม้ประกอบไปด้วย 5 ส่วนนั่นเอง คือ ใบ ลำต้น ดอก ผล และรากนะคะ ขอให้เด็กๆไปทบทวนกันด้วยนะคะ ครูขอขอบใจความตั้งใจของเด็กๆ ที่ขยันเรียนรู้ทำใบงานถ่ายรูปมาส่งคุณครู ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวเต้นจังหวะ ให้เด็กๆถ่ายคลิปส่งครูให้ดูด้วยนะคะ เพราะครูก็รอตรวจงานของเด็กๆอยู่เช่นกัน สุดท้ายนี้ขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพและดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ห่างไกลโควิดล้างมือ สวมแมส ไม่ไปที่เสี่ยงนะคะ สวัสดีค่ะ